ทดสอบเสียงทดสอบเสียงด้วยความน่ารักนะครับมาแล้วนะครับโปรกุปปี้ของเรานั่นเอง professional โปรระดับ player โปรมืออาชีพเท่านั้นก็ต้องโปรกุปปี้โหดที่สุดก็ต้องกรุ๊ปปี้เท่านั้น ตอนนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องนะครับก็สามารถรับโปรได้นะครับ ลิงก์โปรมีอยู่นะครับสำหรับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับท่านใดที่ไม่สมัครสมาชิกไม่สามารถได้รับลิงก์โปรเราได้นะครับเพราะลิงก์โปรเราให้เฉพาะโพสต์เขาเรียกว่าแจกลิงก์เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับเข้าไปดูได้นะครับเมื่อท่านเป็นสมาชิกช่องแล้วก็สามารถเข้าไปดูโปรได้เลยนะจ๊ะไป ปึ๊บนะครับส่วน ID แล้วก็ยังขายอยู่นะจ๊ะอยู่ที่เท่าไหร่ 4,000 กับ 3,000 บาทนะครับก็สามารถซื้อไป ใช้ได้ นะเอาที่สบายใจ ส่วนใครสมัครสมาชิกช่องแน่นอนว่าได้ลิงก์โปรไปเลยนะครับไม่ว่าจะราคา35 บาทหรือเท่าไหร่ก็ เอาที่ท่านสบายใจ นะครับจะเป็น สมาชิกระดับไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับมาดูที่ตัวแรกนะครับ โปรกุปปี้ V1 นะครับนี่ V1 นะครับก็เวล 45 U Master นะครับมีรูบี้เดี๋ยววันนี้ปิดลีกก็จะมีรูบี้ประมาณ 4,000 กว่ารูบี้นะครับก็ขาย 4,000 บาทสำหรับ ID เทพตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อ QR Code เพื่อซื้อได้นะครับส่วนใครไม่มีธุระอะไรไม่มีตังค์ไม่ต้องแอดมานะครับผมบล็อกทิ้งหมด ส่วนใครอยากได้ไฟล์ตัวหานะครับก็เป็นสมาชิกช่องนะครับระดับไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 35 ถึง 700 ถือว่าเป็นสมาชิกก็เอาลิงก์ไปได้เลยครับลิงก์มันอยู่ตรงสมาชิกนะครับเราก็โพสต์ให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่ดูลิงก์ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เป็นสมาชิกไม่สามารถดูลิงก์โปรเราได้นะครับไม่สามารถแล้วเราก็ เขาเรียกว่านะ สอนวิธีวางไฟล์ให้ด้วยนะครับไม่ถูกแบนนะครับแน่นอนอย่างนี้นะครับ ตัว meta ของเรานะครับหัวแดงเอเลี่ยนนะครับนี่โหดที่สุดนะครับ Maximum Hyper เดี๋ยวก็ได้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็ เนี่ยเดือนหน้าก็ได้จับเกียร์คริสต์มาสใส่ให้มันแล้วนะครับมันก็จะโหดร้ายดุร้ายไปที่สุดนะครับนี่ maximum นะครับแบบนี้นะครับเกิน 4,000 แล้วนะครับ ID แบบนี้นะครับนี่คาราโบล่าคู่กันนะครับพลังโจมตี ส่วนเดือนนี้ก็2ตัวก็ชีวิตนะครับคาราโบล่า2ตัวตัว meta อีก1นะครับหลายตัวเลยตัว meta ในทีมของเรานะครับก็สามารถซื้อได้นะครับตรงนี้ก็สามารถปั้นเป็น hyper เพื่อขัดขวางแร่ได้เลยนะครับนี่โอ้โหขัดขวางแร่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ขัดขวางการสร้างกองทัพ ฉะนั้นมันก็จะโหดโหดไปเลยนะครับสำหรับตัวกรุ๊ปปี้ V1 นะครับขาย 4,000 บาทเดี๋ยววันนี้ก็รูบี้จะงอกขึ้นมาเยอะมากนะครับไปดูสรรพคุณสิ พาสปอร์ตมีอะไรบ้างขนเหลืออยู่ประมาณ 6,000 ขน รูบี้มีอยู่ประมาณ 4,000 กว่านะครับตีไป 12,200 บาทนะครับรูบี้เกมนี้ก็คือ 3 บาท ครับด่านเดินอะไรก็ตีหมดแล้วนะครับ หอคอยนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ชั้น 28 ส่วนอาลีบอกว่ากูไม่เล่นแล้วนะครับเริ่มเบื่อแล้วหรือไงนี่อาลีนะครับตันที่เวลตำนาน 99 นะครับไม่อยากจะปีนหอแล้วครับเบื่อ มันน่าเบื่อหรือไงของเรา 28 นะครับนี่ไม่มีใครขึ้นไปสูงได้นะครับเพราะมันจำกัดวันละ3นะครับของเราก็ปีนขึ้นไปแบบนี้ นะครับไปเรื่อยๆมีบางวันหลุดก็ถ้าหลุดแล้วก็คือไอ้วันนั้นเล่นไม่ได้ต่อเลยนะครับเกมมันจังไรหน่อยนะครับก็คือหลุดสมมุติคุณเด้งหลุดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ให้คุณเล่นซ้ำแล้วนะครับมันหัก เหมือนหักไอ้ด่านออกไปเลยนะครับหักดาบออกไป1ดาบเหมือนไอ้ คิวเลดเหมือนกันนะครับถ้าคุณอยู่ดีๆคุณเด้งหลุดมันก็หักไปเฉยเลยนะครับเหมือน PVP เหมือนกันได้คุณตีอยู่แล้วเด้งหลุดก็ขนหายไปเลยนะครับถือมันปรับคุณแพ้ไปเลยนะครับ ดูสรรพคุณกุ๊ปปี้ของเรานะครับก็พอได้อยู่นะครับกุ๊ปปี้โอ้โหโดนตีรัวเลยวันนี้ มัวแต่นอนอยู่หรือไง มาดู ง่ายๆนะครับเด็กชายริว ดูสิเด็กชายริวนั้นโอ้โห ตัว meta นะครับ meta เกียร์บ้านเกียร์บ้าน meta เกียร์บ้าน maximum นะครับ ดูเด็กชายริวซิเด็กชายริวนั้นโดนอะไรเข้าไป อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องนะครับเพราะว่าเราวางลิงก์โปรไว้สำหรับสมาชิกของเราเท่านั้นโอ้โห เด็กชายริวนี่แน่เจอกับตัวอีอีโอ meta อีอีนะครับโหดที่สุดตอนนี้ก็ maximum hyper นัตสึคู่ของอีอีเท่านั้นที่โหดที่สุดฉะนั้นเด็กชายริวนั้นไม่สามารถสู้ตัว meta ได้นะครับตัว meta นั้นจะต้องโหดที่สุดในจักรวาล เด็กชายริวนั้นก็ต้องร้องแวะแวะด้วยความน่ารัก สามารถ donate ขึ้นจอได้แล้วหรือจะสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับโปร วันนี้ขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์มากนะครับเดี๋ยวก็ stream สั้นๆแล้วก็เพ่นนะครับเมื่อยพักผ่อนแล้วก็ปิดลีกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณ 4,000 กว่ารูบี้มาดูเด็กชายเจษดาโอ้โห เติมมานะครับเด็กชายเจษดานะครับแน่นอนว่าก็ต้องร้องแอะแอะเหมือนเดิมนะครับถึงจะเติมมานะครับมีบาวชกลมนะครับ หรือบาวมัมมี่นั่นเองนะครับก็ตัวเดียวกันนะครับมาดูเด็กชายเจษดานะครับอายุประมาณ30 ขวบนะครับว่าเด็กชายเจษดานะโดนอะไรเข้าไปเมื่อเจอกับลูกของอีอีนี่แน่อีอี อีอีเบ่งพลังแล้วเด็กชายกิตดาก็ลงน้ำแข็งนะครับ นี่แหละอาลิสเหรอตูมเจอตัวเมตา แปลงร่างเป็นดราก้อนบอลแซดนะครับดราก้อนบอลซุปเปอร์ไซย่าบลูตูมชกชก ชกมาดิเจอนัตสึกระเด็นไหมล่ะนัตสึลูกของอีอี โหดที่สุดก็ต้องตัวอีอีเท่านั้น สมัครสมาชิกช่องนะครับเพื่อรับโปรนะครับเราก็วางลิงก์ไว้สำหรับสมาชิกแล้วนะครับตอนนี้นะครับสมาชิกเท่านั้นที่โหลดโปรได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่สมัครสมาชิกช่องตามที่ปักหมุดไว้ให้เลยสมัครซะดีๆนะครับด้วยแอป True Money Wallet เพื่อจะได้เป็นสมาชิกที่โหดที่สุดนี่นะครับ ลูกของอีอี 4,000 บาท ID นี้ตูมตูม เด็กชายเจษดาบอกว่ากูไม่น่าเติมกูน่าซื้อ ID ของกุปปี้ไปใช้ดีกว่าโหดจริงๆอ้อหอย
อุบา
จริงๆมาแล้วเด็กชายสนิทนะครับก็บริจาคมาแล้วขึ้นจอ ไปโหดที่สุดไปเลย สามารถสมัครช่องนะครับเพื่อรับโปรได้แล้วนะครับ รับไปได้ทันทีนะครับโปร สมาชิก35 บาทก็รับได้นะครับเพราะว่าเราปักหมุดไว้ให้ลิงก์นั้นดูได้เฉพาะสมาชิกนะครับลิงก์โปร มาดูเด็กชายซางูอะไรเนี่ยซากุรางิ เหรอ ซากุระเหรอเด็กชายซากุระนะครับเกียร์บ้าน maximum นะครับ maximum เกียร์บ้านนะครับยังไม่ยอมไปจับเกียร์เทพนะครับมาดูว่าเด็กชายซากุระงอหงิกนั้นโดนอะไรเข้าไปเมื่อเจอกับลูกของอีอีลงน้ำแข็งก่อนทุกตัวเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับบอทจะต้องลงน้ำแข็งนะครับนี่โอ้โหเจอเอเลี่ยนของฝั่งเขา เมื่อเจอกับนักสืบลูกของอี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 นี่แหละบูนเป่าปีบูนเป่าปีเข้าไปเป่าปีชวาปืบ มาดิสลับสลับ สลับ สลับมา เรียบร้อยนะครับเด็กชายซากาลูงิ งองิกเลยนะครับงองิกนี่แน่สลางองิกงองิก งองิกไหมงองิกงองิก วันเทิร์นฟรีหรือเปล่าโอ้โหดิ้นดิ้นเอเลี่ยนดิ้นกระเด็นเหมือนกันเจอกับหมาของเรายิงยิงยิงรัว บัฟอมตะนะครับหน้าป้อมเรียบร้อยเด็กชายซาลุงิงองงิกนะครับไม่สามารถสู้เราได้ อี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  ด้วยความน่ารักนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับใครสมัครสมาชิกช่องก็มีลิงก์โปรให้เลยนะครับลิงก์โปรเฉพาะสำหรับสมาชิกนะครับสมาชิกช่องเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะสมัครที่35 บาทก็ลิงก์โปรแล้วก็วางไว้ให้นะครับที่ในช่องเนี่ยแหละครับไปดูนะครับเราโพสต์ไว้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะเปย์ขึ้นจอหรือจะเป็นสมาชิกช่องนะครับดูได้นะครับลิงก์เราวางมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่อยากจะ วางโปรมาดูเด็กชายเกลือ เด็กชายเกลือนะครับ โกเมต้าเหรอเด็กชายเกลือนะครับโปรแน่นอนนะครับมาดูว่าเกียร์บ้านของเด็กชาย ไอ้นี่มันเด็กชายอะไร L O L O ลาวเหรออ่านว่าอะไรวะ L O L O A ลา L O L A L A เด็กชายโลเอก่อนเด็กชายโลเอนี่แน่นะครับเด็กชายโลเอก็ได้เดาว่าต้องร้องอูแวอูแวด้วยความน่ารักนะครับ ก็โหยนะสุดลูกของเอ็กอี ชายโลเอ โลเอนี่แน่ นี่แน่ เจอนัสือนะครับแทงอยู่ ลูกของอี เมตาที่โหดที่สุดก็คือลูกของอีไอเดีย 4,000 บาท นี่แน่หูตัวเมตานะครับตัวโยนนะครับนี่ โอ้โหหมีโยนมนุษย์ต่างดาวนี่แน่ ฟอสเลยมนุษย์ต่างดาวตายหมดยกทีมเครื่องบินตกล่วงรัวๆเมื่อเจอกับตัวม้าของเรานะครับยิงดอกละ5 ล้าน เด็กชายเลโอโลเอโลเอเรียบร้อย อย่าไปดูเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถสู้ได้เด็กชายเกลือนะครับมาดูเด็กชายเกลือนั้นโดนอะไรเข้าไปนะครับเด็กชายเกลือแน่นอนเป็นเด็กแว้นนะครับไปเด็กชายเกลือก็มีสภาพเหมือนกัน โดนละสืบลูกของอีอีเข้าไป อีอีโหดที่สุดสลับเด้งพลังซุปเปอร์ไซย่าบลูนี่แน่วิชินจังชินจังแหกตูดแหกตูดนะครับแหกตูดกินขนมกินขนมแล้วก็แหกตูด มาดิมาเจอคนละสืบลูกของอีอี ปืบบัฟฟาโลขึ้นไป เด็กชายยาเกลือเสร็จแล้วนะครับนู่นโอ้โหตัวเราสลับไปขึ้นมาข้างบนแล้วเด็กชายจินจังกินขนมนี่แน่ ไม่ต้องลงน้ำแข็งเลยนะครับ ลงน้ำแข็งมานะครับลงน้ำแข็งหน่อยจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยสูสี นี่โอ้โหลงโล่ ท่านลงน้ำแข็งในกลางโล่เฉยเด็กชายชินจัง เติบยาเกลือนะครับเด็กชายเกลือดีแน่ฟอสเลยฟอสเลยฟอสเลยเรียบร้อย ร้องแอะด้วยความน่ารักนะครับเมื่อเจอกับกุปปี้ V1 โหดที่สุดก็ต้องกุปปี้เท่านั้น ID ละ 4,000 บาทด้วยรูบี้ที่มีถึง 4,000 รูบี้วันนี้ปิดลีกนะครับก็เดี๋ยวได้อีกประมาณ100 กว่ารูบี้ ก็จะเป็น 4,000 รูบี้เพราะฉะนั้น ID นี้ก็เป็น ID เทพเจ้านะครับ ส่วนเดือนหน้าเราใส่เกียร์คริสต์มาสยกเซตเลยนะครับตรงนี้เราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ10ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเสกอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามีเสกอยู่2ตัวนะครับก็คือพวกดาวินชีพวกตัวเงินตัวทองนะครับ นี่คือทีมที่เราป้องกันไว้นะครับ meta ครับมีดาวินชีป้องกันไว้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวใส่เกียร์คริสต์มาสนะครับธาตุแสง meta นะครับพวกนี้เดี๋ยวแปลเป็น hyper ให้หมด นะครับเพราะว่า คนของเรานั้นเยอะมาก 4,000 บาทคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ ID นี้นะครับส่วนใครที่อยากจะซื้อโปร อยากจะได้ลิงก์โปรก็สมัครสมาชิกช่องนะครับเรา วางลิงก์ไว้ให้เฉพาะสมาชิกช่องเท่านั้นนะครับเพราะนั้นคุณต้องสมัครสมาชิกส่วน ID นี้ 3,000 บาทด้วยซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับแบบ maximum นะครับสามารถสลับขึ้นไปได้นะครับแต่ผมก็ยังไม่สลับนะครับตอนนี้นะครับ hyper maximum นะครับได้อีก5 ruby แน่นอนนะครับ ID นี้ 3,000 บาทตัว meta ที่โหดที่สุดก็ต้องตัวลีโอนาร์ดนะครับนี่ โหดจริงๆนะครับ ตัว meta ที่โหดที่สุดตอนนี้ แล้วก็ตัว meta นะครับมัมมี่ชกลมนะครับซูเปอร์บาวมัมมี่นะครับตัวนี้ก็คือตัวบาวมัมมี่นั่นเอง ชกลมดูรัวนะครับตัวยิงเครื่องบิน Gatling นะครับเดี๋ยวก็ใส่เกียร์คริสต์มาสตัวนี้ก็ใส่เกียร์คริสต์มาสหมดนะครับ ตัว meta นะครับเอลลอย ตัวปืนกล Gatling แบบ meta นะครับสบายสบาย ดูซิหมดเขตยัง หมดเขตวันไหนเนี่ยอีก15ชั่วโมงเดี๋ยวเราเปิดทั้ง2รอบนะครับตอนปิดท้ายไปดูสรรพคุณของ ID นี้ก่อนมี 2,800 เดี๋ยววันนี้ปิดลีกก็มีอยู่ 3,000 เราขายตามรูบี้ที่มีในตัวเลยครับ ID นี้ก็ 3,000 บาทนะครับเดี๋ยวก็มี 3,000 แล้วนะครับปิดลีกนี่นะครับเพชร3นะครับเราไม่ปีนแรงนะครับเราปีนแบบธรรมดาธรรมดาพอแล้วนะครับมาดูเด็กชายอะไรดีโอ้โห ลืมเลยนะครับ คิมจองอึมก่อนแล้วกัน meta โอ้โหตัว meta บ้า hyper นะครับมาดูว่าคิมจองอึมนั้นโดนอะไรเข้าไปกับกุปปี้ V2 โอ้โห เปิดขึ้นไปด้วยปืนกล Gatling บาวโอ้โห บาว ultra hyper hyper นะครับเจอกับ ultra ดอยนะครับนี่คือบาวมัมมี่โอ้โหเครื่องบินลีโอนาร์ดไหวไหมโดนยิง critical โดนยิงนี่แน่มาดีบาวชกลม ใครกันแน่ที่โหดกว่าการเจอเจสสิก้าควรแมวเจสสิก้าควรโอ้โหพัดมาแล้ว โอ้โหมายกแก๊งบอสอีกต่างหากนี่แน่กลางโล่สิครับ รออะไรเราขอฟันนี่แน่มา กลางโล่เสร็จก็ยิงโอ้โหเอเลี่ยนมึนตึบนี่แน่เครื่องบิน เครื่องบินจ้าเครื่องบินโอ้ยป้อมแตงโมไม่ไหวป้อมแตงเรียบร้อยป้อมแตงโม คิมจองอึนนั้นร้องแอะด้วยความน่ารักเมื่อเจอกับคุปปี้ V2 ID 3,000 บาทมาดูเด็กชายเจไดนะครับอายุ50ขวบนะครับโอ้ยเติมแมวกักปลาทูมานะครับเด็กชายเจไดนะครับหลับตาปีนะครับยังมีความสุขนะครับเติมแล้วก็มีความสุขนะครับเกียร์บ้านหมดเลยนะครับถึงจะเป็นตัว meta แต่ก็เกียร์บ้านนะครับแม็กซิมัมก็เกียร์บ้านมาดูว่าเด็กชายเจไดนั้นโดนอะไรเข้าไปเมื่อเจอกับปี้ V2 ID ละ 3,000 บาทนี่แน่ ปล่อยไปเป็ดห่านยิงก่อนเพื่อนเพื่อลดภาวะอมตะนะครับ แมวกวักป้อมแมวกวักที่ไปเติมมา ไหวหรือไม่เจอบาวชกลมกับช้าง ต้นไม้กึกไอเคมืนเจอเจสสิก้าควรโอ้โหควรไอเคร้องไห้ นี่แน่ เด็กชายเจไดไหวหรือไม่เด็กชายเจไดโอ้โหเสกเป็นหนังสือโอ้โหกระเด็นนี่แน่ นี่แน่ปืนกลยิงเจอตัว meta นะครับข้างบนแม็กซิมัมนะครับเครื่องบินเราเรียบร้อย one turn kill สำหรับเด็กชายเจได เกียร์บ้านนะครับไม่สามารถสู้เราได้นะครับ เพราะว่ากุปปี้นั้นโหดมาก มาดูเด็กชายนะครับเด็กชายจุดจุดจุดนะครับเด็กชายจุดนะครับ หรือว่าเด็กชายจุดนั้นก็เป็นเกียร์บ้านแล้วก็โปรขึ้นมานะครับเวล28นะครับดูก็รู้นะครับว่าเด็กชายจุดจุดนั้นก็คือเด็กชายโปรนั่นเองเมื่อโดนกระทืบด้วยโปรเพชรเจ้าแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องร้องแอสิเด็กชายจุดยังไงเรียบร้อยเด็กชายจุด ปอมมะเขือเทศติกะดินโปร โปรธาตุมืดเหรอโปรธาตุมืดนี่แน่โปรธาตุมืดนะครับไปโปรมานะครับเด็กชายจุดจุด เด็กชายจุดไอ้ลายจุดมานี่ลายจุด ลายจุดร้องแล้วนี่แน่ติกะเจอแมวเจสสิก้าข่วน one turn kill หรือเปล่าเด็กชายจุด ไม่น่าจะรอดเด็กชายจุดร้องแอะแล้วโปรแน่นอนนะครับโปรธาตุมืด แบบนี้โดนแบนแน่นอนเด็กชายจุดนะครับยางไม่สลดนะครับโดนโปรนี่แน่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากชนะก็ต้องซื้อ ID ของกุปปี้ V2 เท่านั้นนะครับก็ 3,000 บาทเด็กชายจุด นะครับหลายจุดไม่สามารถสู้ได้มาดูเด็กชายเซโน นะครับเด็กชายเซโนนั้นโอ้โห บ้าธาตุมืดธาตุแสงเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าไปโปรมานะครับก็โดนอีกเหมือนเดิมนะครับเกียร์บ้านนะครับมาดูว่าเด็กชายเซโนนั้นโดนอะไรเข้าไปเมื่อเจอกับกุปปี้ V2 ปล่อยเครื่องบินแม็กซิมัมขึ้นไปบินบนอากาศ ลงน้ำแข็งนะครับ นี่แน่ลีโอนาร์ดจำกระเด็นหายหมดทั้งทีม เครื่องบินข้างบนไม่สามารถที่จะทำลายได้พลาด ยิงเอาช้างดันนี่แน่ไปแล้วปล่อยเครื่องบินต่อนี่แน่กระเด็นจำลีโอนาร์ดโหดที่สุดเลยเด็กชายเซโดเรียบร้อย one turn kill โหดที่สุดเด็กชายเซโนไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับมาดูเด็กชายกิจนะครับที่อยากจะเป็นชาติญี่ปุ่นนะครับไปทำธงชาติญี่ปุ่นคิดว่าคนไม่รู้นะครับแต่ชื่อกิจนั้นก็เป็นเด็กชายไทยอยู่แล้วนะครับอายุประมาณ40ขวบนะครับมาดูเด็กชายกิจนะครับมีตัว meta เหมือนเรานะครับแต่เกียร์บ้านนะครับเกียร์บ้านรัวๆนะครับมาดูว่าเด็กชายกิจนั้นโดนอะไรเข้าไปมาเจอกับกุปปี้ V2 ID ละ 3,000 สำหรับกุปปี้ V2 V1 นั้น 4,000 บาทรีบติดต่อโดยด่วนก่อนที่ ID นี้จะถูกคนซื้อไป มะเขือเทศ ยิงเข้าไปเป็นกลแก๊สเล่งเจอกับนัตสึลูกของอีอีโอ้โหจริงๆนัตสึ ไม่ยอมตายด้วยนัตสึกว่าจะตาย แน่นอนว่าเกียร์บ้านของเด็กชายกิจนั้นเวลก็สู้เราไม่ได้นะครับ one turn kill อย่างแน่นอนเด็กชายกิจ ลงน้ำแข็ง กลางโลสิครับนี่แน่เจสสิก้าควรเด็กชายกิจเกียร์บ้าน เกียร์บ้าน นี่แน่เด็กชายกิจเรียบร้อย one turn kill แอะด้วยความน่ารักของเด็กชายกิจเพราะฉะนั้นก็ ID ของเรานั้นก็เป็นตัวเทพหมดเลยนะครับ ID นี้ก็ 3,000 รูบี้นะครับเดี๋ยวปิดลีก็มี 3,000 รูบี้ก็ 3,000 บาทพอนะครับสำหรับตัว meta ก็มีให้อยู่นะครับตัว meta แบบนี้นะครับแมวเจสสิก้านะครับปืนกลแกตลิงตัวแทงก็บาวนะครับบาวบัมมี่ตัวนี้นะครับมามีให้แล้ว แล้วก็บลาวนะครับโคนี่แบบพัดไม่ไปนะครับตัวนี้นะครับทำเป็น hyper ตัวเสกก็มีตั้งหลายตัวนะครับตัว meta เอลลอยนะครับพร้อม ruby อีก 3,000 ruby นะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ID นี้นี่ก็ maximum สามารถสลับขึ้นไปได้นะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับก็สำหรับคนที่ซื้อไปก็ไปทำเอาเองแล้วกันนะครับนี่มีกบอะไรมีพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ส่วนกบก็มีอยู่หลายตัวนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับยังไม่ได้ปั้น hyper อีกตัวหนึ่งนะครับ นะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ โอ้โหเยอะไปหมดเลยนะครับ ครับอีกตัวหนึ่งตั้งแต่จะได้ hyper max อีกตัวหนึ่งไงดูดิ โอ้โหเยอะจริงๆนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ ruby ก็เดี๋ยววันนี้ปิดลีก็มี 3,000 เราก็ขาย 3,000 บาทนะครับสำหรับกุปปี้ V2 ติดต่อโดยด่วนสำหรับ V1 นั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็มี 4,000 กว่า ruby เราขาย 4,000 บาทนะครับสามารถนะครับ donate ขึ้นจอ 4,000 บาทหรือว่าจะ สมัครสมาชิกช่องนะครับเพื่อรับโปรของเราได้นะครับก็สมาชิกช่องเท่านั้นที่จะได้ลิงก์โปรในช่องเราไปนะครับเราโพสให้เฉพาะสมาชิกนะครับก็สมัคร 35 เป็นสมาชิกคุณก็ไป แตกไฟล์เอาเองนะครับวิธีการแล้วก็สอนอยู่ในช่องแล้วนะครับ ดูตรงประกาศนะครับตรงประกาศแล้วก็โพสให้สมาชิกเท่านั้นที่ได้โปรไปนะครับตัวนี้ 4,000 บาทนะครับ ไปปิดท้ายด้วยการเปิดกาชานะครับวันนี้ก็ วันดีเดย์นะครับ ก็คือไอตัวมนุษย์ต่างดาวนะครับหมดอีก15ชั่วโมงนะครับหมดเวลาเพราะนั้นเรามี12ใบก็เปิดแม่งไปซะนะครับ นะครับปะดูซิว่า rate up นั้นจะออกหรือไม่ วันนี้ไม่มีเสียงกุปปี้นะครับก็มาเร็วไปเร็วนะครับถ้าตัวนี้ได้มาก็จะเพิ่มเป็น 4,000 บาทนะครับ ป่า2ใบนั้นมีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโปรของกุปปี้นั้นโหดที่สุดนะครับก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องนะครับเพื่อดูโปรนะครับลิงก์โปรเราทิ้งไว้ให้เฉพาะสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็แล้วแต่นะครับไปดูเอาเองนะครับแล้วก็วิธีการวางไฟล์นะครับถ้าท่านอยากจะเทพนะครับก็สมัครสมาชิกช่องซะเพื่อรับโปรไป ประดับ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 เคเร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  มาซะดีๆมนุษย์ต่างดาวโผล่มาไหม ตูม นักข่าว หัวขาวมาอีกแล้วไอหัวขาว เกือบนะครับเกือบจะเป็นไอ้นี่แล้วนะครับเกือบจะได้มูลตัวนี้แล้วนะครับแต่ออกมูลเป็นนักข่าวหัวขาว มาดูซิว่าตัวนี้นั้นจะออกตัวเมตาหรือไม่ธาตุมืดธาตุแสงนะครับ โหดที่สุดก็ต้องโปรกุปปี้เท่านั้น ปะตัวสุดท้ายกุปปี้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 วันนี้ขี้เกียจเปิดเสียงนะครับเมื่อย ปะออกมาไหม ตูมโอ้โหแม่มดน้อยนะครับแห้วนะครับ ID นี้นะครับ แม่นะครับมาดู V1 นะครับ V1 ก็จับเหมือนกัน วันสุดท้ายนะครับ11ใบ ก็คือ2รอบนั่นเอง ถ้าออกนี่ก็คือตัวนี้ก็จะกลายเป็น 5,000 บาทนะครับ โหดโหดไปเลยนะครับ มูล มนุษย์ต่างดาวมูล โหดที่สุดก็ต้องโปรกุปปี้เท่านั้นกดยกเลิกประมาณ 9,999,000 ล้าน99 ครั้ง แล้วก็สุ่มนะครับ โปรสุ่มกุปปี้กุปปี้กุปปี้หวีเดิงออกหรือไม่ ตูมโอ้โห แกะเจ้าสำราญ พลาดไปนิดเดียวนะครับเฉียดไปนิดเดียวนะครับมืดนะครับ <laughs> มืดกับ7ดาวอาชีพหายเฉียดตรงไหนวะ ปะใบสุดท้ายนะครับขำๆเปิดไปนะครับที่เหลือบอกแล้วไงเดี๋ยวเราไปลงเกียร์คริสต์มาสให้หมดนะครับก็จะมีความเป็นเทพขึ้นมาทันที มาดูซิว่าออกหรือไม่มนุษย์ต่างดาว มูล เฮ้ย ขาล็อกนะครับ แม่ นิดเดียวนะครับ สรุปนะครับงวดนี้ก็ หมดสิทธิ์นะครับ2 ID นะครับแดกเลือดเดียวเลยนะครับ ไม่ออกนะครับมนุษย์ต่างดาวนะครับก็สำหรับใครที่ อยากจะซื้อก็ add QR code มาได้นะครับ ID V1 นะครับตัวนี้ 4,000 บาทนะครับตามรูบี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ปิดลีกมี 4,000 แน่นอนส่วนตัวนี้ 3,000 บาทเดี๋ยวปิดลีกมี 3,000 แน่นอนนะครับก็มีเครื่องบินแม็กให้นะครับ ก็เงินเกมผลเขินงอกมาเต็มไปหมดนะครับของก็เยอะๆแยะๆเต็มไปหมด ส่วนใครที่อยากจะได้ไฟล์ตัวหายนะครับสมัครสมาชิกช่องที่35นะครับก็ลิงก์ก็ตามที่ปักหมุดให้เลยนะครับสมัครเสร็จก็คุณก็เข้าไปดูโหลดลิงก์โปรได้เลยเพราะเราทิ้งลิงก์โปรไว้ให้เฉพาะสมาชิกช่องเท่านั้นนะครับที่สามารถโหลดได้นะครับเพราะนั้นใครไม่ใช่สมาชิกก็โหลดไม่ได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เพจแล้วจ้าอย่าลืมนะครับไปสมัครสมาชิกช่องซะนะครับเพื่อได้รับโปร ไลน์เรนเจอร์นะครับสำหรับสมาชิกเท่านั้นอย่าลืมล่ะกึปปี้กึปปี้กึปปี้